สวัสดีค่ะนักเรียน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้มาเจอกับคุณครู mareena salamae ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนั่นก็คือ ห้องครัวนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหากันเลย
การจัดห้องครัว ห้องครัวเป็นห้องที่ใช้ประกอบอาหาร ปกติห้องครัวจะแยกออกจากห้องอื่นๆในบ้าน เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกในขณะประกอบอาหาร ป้องกันกลิ่นอาหารรบกวนภายในบ้าน หลักการจัดห้องครัว ข้อที่หนึ่ง จัดวางตู้กับข้าว โต๊ะอาหาร ถังขยะ และเตาสำหรับปรุงอาหารให้เป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะ ที่สอง จัดวางอุปกรณ์และเครื่องปรุงต่างๆให้เป็นหมวดหมู่ แยกขนาดและประเภทให้สะดวกต่อการหยิบใช้ ข้อที่สาม ทำความสะอาดและจัดระเบียบห้องครัวทุกวัน ข้อที่สี่ จัดวางที่รองรับเศษอาหารในที่ที่เหมาะสม และนำไปทิ้งทุกวันเพื่อไม่เป็นแหล่งอาหารสัตว์นำโรค เช่นแมลงสาบ หนู ข้อสุดท้ายนะคะ ไม่วางสิ่งของกีดขวางทางเดิน เรามาดูการทำความสะอาดเตากันนะคะ เตาที่ใช้กันทั่วไปในปัจจุบันมีสามแบบ ได้แก่เตาแก๊ส เตาถ่าน และเตาไฟฟ้า ซึ่งหลังจากการใช้งานแล้ว นักเรียนจะมีวิธีการทำความสะอาดอย่างไรให้เรียบร้อยบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ เตาแก๊ส ข้อที่หนึ่ง ใช้ฟองน้ำชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจาน เช็ดบนหัวเตาที่คลายร้อน ให้สะอาด และใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง ข้อที่สอง ใช้แปรงขนอ่อนทำความสะอาดถาดรองเตาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ล้างน้ำให้สะอาดผึ่งแดดและเก็บเข้าที่ เตาถ่าน ข้อที่หนึ่ง พอถ่านไฟดับให้รอจนเตาคลายร้อนแล้วตักถ่านและขี้เถ้าใต้เตาทิ้ง ข้อที่สอง ใช้ผ้าแห้งปัดฝุ่นขอบเตาและรอบๆเตาให้สะอาด เตาไฟฟ้า ข้อที่หนึ่ง ฉีดน้ำส้มสายชูบนพื้นผิวของเตา แล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ด ข้อที่สอง โรยผงเบกกิ้งโซดาบนเตา แล้วใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำร้อนคลุมให้ทั่วเตาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ข้อที่สาม นำผ้าที่คลุมเตาออกบีบน้ำพอหมาดๆเช็ดซ้ำอีกครั้ง ข้อที่สี่ ใช้ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาด เรามาดูขั้นตอนการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะ ข้อที่หนึ่ง นำเศษอาหารในอ่างทิ้งลงถังขยะเพื่อป้องกันการอุดตันของท่อน้ำ ข้อที่สอง ใช้ฟองน้ำผสมน้ำยาล้างจานถูบริเวณที่วางจานและอ่าง เพื่อขจัดคราบไขมันและสิ่งสกปรกต่างๆ แล้วล้างน้ำสะอาดเช็ดขอบอ่างให้แห้งทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ การจัดโต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารเป็นเครื่องเรือนที่ใช้นั่งรับประทานอาหารในครอบครัว การจัดโต๊ะอาหารให้สะอาดและสวยงาม ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหาร หลักการจัดโต๊ะอาหาร ข้อที่หนึ่ง ความสะอาด อาหารและภาชนะที่ใส่อาหาร โต๊ะ เก้าอี้ จะต้องดูแลให้มีความสะอาดอยู่เสมอ ควรมีช้อนกลางไว้ตักอาหาร เพื่อป้องกันโรคติดต่อ ข้อที่สอง ความเป็นระเบียบ ควรจัดวางสิ่งของเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารให้เป็นระเบียบ หยิบใช้สะดวก ข้อที่สาม ความสวยงาม จัดตกแต่งโต๊ะอาหารเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหาร เรียนดูภาพเลยนะคะ การจัดโต๊ะอาหาร เก้าอี้จัดวางให้ครบตามจำนวนคน และวางในตำแหน่งที่สะดวกรับประทานอาหาร จานช้อนส้อม จัดวางตามแบบในภาพ อาหาร จัดวางไว้กลางโต๊ะให้สะดวกแก่ผู้ที่รับประทาน เครื่องดื่ม จัดวางไว้ด้านขวา เยื้องไปด้านบนของจานข้าว การทำความสะอาดโต๊ะอาหาร หลังจากเราหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรทำความสะอาดโต๊ะอาหารให้สะอาดเรียบร้อย เพื่อสุขคนในบ้าน ขั้นตอนการทำความสะอาดโต๊ะกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก็บภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหารไปไว้ที่อ่างล้างจาน แล้วกวาดเศษอาหารบนโต๊ะทิ้งลงถังขยะไม่กวาดลงพื้น ข้อที่สอง ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดคราบอาหารบนโต๊ะ แล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งที่สะอาด หากมีคราบหลงเหลืออยู่ อาจใช้แป้งสีฟัน จุ่มน้ำ หรือใช้น้ำยาทำความสะอาดถูบริเวณที่มีคราบ วิธีนี้ไม่ควรใช้กับโต๊ะไม้ เพราะอาจทำให้เกิดรอยได้ ควรใช้ผ้าชุบน้ำสบู่มาถูแทนนะคะ การจัดตู้เย็น ตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้เก็บอาหารให้คงความสด โดยใช้ความเย็นในการเก็บอาหารให้อยู่ได้นาน หลักในการจัดตู้เย็น ข้อที่หนึ่ง แยกประเภทอาหารให้เป็นหมวดหมู่ เช่น เนื้อสด ผัก ผลไม้ น้ำ ข้อที่สอง จัดอาหารเข้าตู้เย็นโดยจัดใส่ช่องในตู้เย็นให้เหมาะสม และมีอุณหภูมิพอเหมาะสำหรับเก็บอาหารชนิดนั้น ข้อที่สาม หมั่นทำความสะอาดตู้เย็นให้สะอาดอยู่เสมอ ภาพในการจัดตู้เย็นนะคะ ช่องแช่แข็งอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส เก็บวัตถุดิบไว้นานๆ เช่น เนื้อสัตว์ หรือเก็บอาหารประเภทไอศกรีม ช่องด้านล่างของช่องแช่แข็งอุณหภูมิศูนย์ถึงลบสององศาเซลเซียส เก็บเนื้อสัตว์ที่พร้อมจะปรุงอาหาร ช่วงกลางของตู้เย็น อุณหภูมิ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส เก็บผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนม น้ำผลไม้ อาหารปรุงสำเร็จ ประตูตู้เย็น อุณหภูมิ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส เก็บสิ่งที่เน่าเสียได้ยาก ช่องด้านล่างสุด อุณหภูมิ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียส เก็บผักผลไม้โดยแยกเก็บ การทำความสะอาดตู้เย็น เมื่อใช้งานตู้เย็นไปได้สักระยะหนึ่ง ตู้เย็นอาจมีคราบเปื้อนจากอาหารที่เก็บ ให้ทำความสะอาดอยู่เสมอ ขั้นตอนการทำความสะอาดตู้เย็น ข้อที่หนึ่ง ถอดปลั๊กแล้วนำอาหารที่อยู่ในตู้เย็นออกมา ข้อที่สอง ถอดชั้นวางสิ่งของไปล้างแล้วผึ่งแดดหรือเช็ดให้แห้ง ข้อที่สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆเช็ดภายในตู้เย็นให้สะอาด ข้อที่สี่ ประกอบชั้นวางเข้าที่เดิม จากนั้นจัดวางอาหารและเสียบปลั๊กตู้เย็นตามเดิม
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สามสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะ การบ้านให้นักเรียนทำแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ การงานอาชีพ ป ห้า หน้า สิบห้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์กลุ่มพร้อมชื่อ สกุลเลขที่ให้เรียบร้อย ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำลงในหนังสือนะคะ เป็นหนังสือแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้การงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าปกนะคะของหนังสือแบบวัดนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะขึ้นเป็น การบ้านที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ มีทั้งหมดสี่หน้าค่ะ นี่จะเป็นหน้าที่สิบห้านะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างของหน้าที่สิบหก ถัดมานะ เป็นตัวอย่างของหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นหน้าที่ยี่สิบสอง สำหรับการบ้านในวันนี้มีทั้งหมดสี่หน้านะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ คุณครูก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย